ล่าสุด FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจพระเอกอ๊อฟสุรพลพระเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องอ่ะเป็นจังใดมาจังใดคือได้ส่งกำลังใจแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย FC แฟนคลับบ่ได้สวัสดีตะโดนตะโดนพยาผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ครับพ่อใหญ่ผาคนโกสุริโยบ้านทามื้อนี้บ่โกแล้วล่ะ
เป็นจังใดพยาผาน
เป็นไข้
เป็นไข้เป็นไข้อันใดล่ะบัดที่นี่
โอ้ยก็เป็นคือเขาเป็นนั่นล่ะ
เป็นคือเขาเป็นกำลังฮิตแม่นบ่
กำลังฮิต
อ้าวล่าสุด FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจพระเอกอ๊อฟสุรพลเนาะพี่น้องเนาะเมื่อ 22 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละได้ออกมาเคลื่อนไหวพื้นหลังสีดำตัวหนังสือสีขาวพี่น้อง อันนี้คือไข้หวัดอีหยังครับเพิ่นว่าอ่อนเพลีย ปวดร้าวกระดูกหลับตาโล่งแสบตามากๆ หนักตัวไอด้วย อาการเดียวกันกับเจ้าว่าพยาผาน
ก็ข่อยหนักกว่านี้
หนักกว่านี้แนวใด
มีปวดหัว
มีปวดหัว
เสลดพร้อม
เสลดนำโอ้มาครบว่าซั่นเถาะ
น่าสิเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอเด้อ
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอแม่นบ่สำหรับพยาผานคือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอคุณหมอบอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ฟื้นได้แน่แล้วเว้าออกแน่
นอนมา3 มื้อ
นอนมา3 มื้อกำลังสีส่วงว่าซั่นเถาะอ้าวล่าสุดพระเอกอ๊อฟสุรพลออกมาขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับเพิ่นว่ามาโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
สรุปคือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอพี่น้อง
นั่น
เป็นจังใดตอนนี้กำลังระบาดเลย
ระบาดหนัก
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เออันนั้นอันนี้ไวรัสเนาะเป็นเชื้อไวรัสบ่พยาผาน
ครับ
แม่นบ่ติดกันง่ายพร้อมได้เพิ่นว่าส่งกำลังใจหลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วก็ร่วมส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามหายไวๆเศร้าไวๆเป็นห่วงพระเอกอ๊อฟสุรพลฤดูกาลนี้รับบทผาแดงพี่น้องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นตาฮักคือหยังนี่
บ่เป็นตาย้านพี่น้อง
แนวใด
แต่ว่าคุณหมอบอกไว้แล้วว่าเชื้อตัวนี้ทุกมื้อนี้มาแฮงแฮงกว่าเก่าแล้วก็วิธีการรักษาก็บ่ได้มีหยังหลายก็กินยา
ค่ะ
พักผ่อนเยอะๆตามคุณหมอสั่ง
ค่ะ กินน้ำดื่มน้ำบ่
เนาะพี่น้องเนาะ ระยะเวลาก็สิประมาณจัก7มื้อหรือว่า1อาทิตย์ถ้าสมมุติว่าเซาแล้วก็สิมีภูมิต้านทานขึ้นมาเอง
อ๋ออันนี้คือคำแนะนำจากคุณหมอ
อันนี้คือคำแนะนำจากคุณหมอแล้วก็แม่นอีหลีนอนดีขนาด
นอนดีขนาด
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าอยากให้พักผ่อนเพราะว่าพักผ่อนถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอัดแต่ยาแบบว่านอนอย่างเดียวเลยแก้แพ้เอ้ยแก้ไอยังสิมันก็ง่วงอยู่แล้วแม่นบ่
2มื้อ 3คืนพยาผานพี่น้องหัวตั้งแต่ลุกขึ้น
นั่นล่ะ ข่อยลุกซื่อๆข่อยคิดฮอดพี่น้อง
ลุกซื่อๆบ่ <laughs> แม่นบ่บ่แม่นว่าเจ้าเศร้าแล้ววันนี้ข่อยต่อเด้อพยาผานข่อยก็บ่ไหวเห็นอาการพยาคำผานแล้วข่อยก็โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจ
ครับ
ลุกบ่ขึ้น ปวดหัว เวียนหัว พ่อใหญ่คำผาน มีเสลดด้วย แต่ว่าบ่มีน้ำมูก
ขออนุญาตใส่แมสพี่น้อง
แต่ว่าบ่มีน้ำมูกแม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
หลายกว่าแนว
หลายกว่าซุแนว ว่าตั้งแต่มื่นตาได้พี่น้อง
ครับ
อ้าว ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพระเอกอ๊อฟสุรพลพี่น้อง นี่ล่ะ ถือว่าฤดูกาลนี้เป็นปีแรกที่เพิ่นได้มารับบทพระเอกบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นพระเอกหมอลำเพลิน ครบเครื่อง ผู้ใดก็เว้าฮอดเว้าถึง อ๊อฟสุรพลครบเครื่องลำเพลินเพิ่นว่า บัดที่นี่เป็นจั่งใด พอตั้งแต่มาเฮ็ดงานกับสาวน้อย เดินทางกับวงใหญ่ ปีแรกพ่อใหญ่ผาน ต้องปรับตัวหลายๆ
ครับ
สิ่งหลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ การกิน การนอน การพักผ่อนอีหยังซี้แหม แม่นบ่ล่ะ บัดที่นี่ช่วงนี้ก็คือหลังจากที่ออกงานกับเพิ่นก็อยู่ในช่วงที่ว่าปรับตัว กำลังปรับตัวอยู่ว่าซั่นเถาะ ออกจากเวทีนี้ ออกจากงานนี้สิไปงานต่อไป วางแผนสิไปนอนไส สิกินจั่งใดอีหยังหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เป็นจั่งใด FC แฟนคลับกะส่งกำลังใจกันไปพี่น้อง แต่ว่าพระเอกอ๊อฟสุรพลเพิ่นได้มีการเว้าอยู่เด้พ่อใหญ่ผาน
ว่า
สำหรับฤดูกาลนี้คือว่าทางด้านผู้บริหารจัดหนักจัดเต็ม โชว์ใหม่ของพระเอกอ๊อฟสุรพลนี่ประมาณครึ่งล้านเพิ่นว่า
โอ้
โชว์เฉพาะของพระเอกอ๊อฟสุรพลไหม ประมาณครึ่งล้าน เปิดฤดูกาลรอบสองนี่พ่อใหญ่ผานเป็นจั่งใดจัดหนัก
ครับ
จัดหนักจัดเต็มเลยว่าซั่นเถาะ แล้วความน่ารักของพระเอกอ๊อฟสุรพลบ่เท่านั้นพี่น้อง มื้อที่สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะ ไปทำการแสดงที่จังหวัดอุดร มื้อนั้นวันที่ 21 ที่ผ่านมา เพิ่นรับเชิญศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอก แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ความน่ารักระหว่างสองพระเอก พระเอกวัดศิวดลกับพระเอกอ๊อฟสุรพลพี่น้อง ช่วงพระเอกวัดศิวดลขึ้นทำการแสดง พระเอกอ๊อฟสุรพลกลับไปกำลังใจด้านหน้าเวที ผู้เป็นพระเอกวัดศิวดลนี่คือว่าพอแต่เห็นทีมงานนางเอกออมแอม พี่สุสายใย พระเอกอ๊อฟสุรพลไปคือว่าน้ำตาสิไหลพ่อใหญ่ผาน ขอบคุณนะเตงเพิ่นว่า อ่ะ ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆ เป็นเรื่องราวดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถึงแม้ว่าสิอยู่คนละวง แต่ว่าก็ถือว่าอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ
แม่นบ่ เป็นองค์กรเดียวกันนั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นสาวน้อยหนึ่งหรือว่าสาวน้อยสองก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ส่งกำลังใจกันไปให้เพิ่นฟ้าวส่วงฟ้าวเซา หายวันหายคืน ส่งกำลังใจพ่อใหญ่คำผานนำ
ครับ
ข่อยเว้าผู้เดียวข่อยก็เหงาพี่น้อง เมื่อวานนี้โอสาออกมาเว้ากับพี่กับน้องได้สองคลิป
อ่ะ จั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้องเนาะสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีพี่น้อง ด้วยความห่วงใยจากเฮา Mungkorn Esarn สู่ผู้สู่คน บ่อยากให้พี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็คือว่านั่นล่ะพี่น้อง คันมันได้ไข้ได้ป่วยแล้วมันยาก แล้วมันมีโอกาสติดกันแหมพี่น้อง ผมนี่นอนอยู่ล่างมา 5 มื้อแล้ว ต้องรู้จักว่าเริ่มสิอากาศเปลี่ยนแปลง มื้อแลงนี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อาจสิว่าจั่งใดล่ะ
งานเกษียณ
เออ งานเกษียณ
เพิ่นเชิญมาว่าซั่น
เพิ่นเชิญมาก็สิได้ไป
สิได้ไป
จักหน่อย
แต่ว่าถ้าบ่ไหวก็บ่ฝืนก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าคันบ่ไหวก็สิบ่ได้ไป
บ่ แต่ว่าปกติพ่อใหญ่ผานลาวคือว่า ปกติลาวบ่ไหวดอก แต่ว่าถ้าเป็นงานจั่งซี้ลาวมัก ลาวมักม่วน ลาวเห็นคนหลายๆ ลาวม่วน ลาวเป็นคนมักม่วน
ครับ
แม่นบ่
บ่ ถือว่า อันอีพ่อลาวก็เกษียณเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเนาะ
อ๋อ
ก็เลยสิไปส่งกำลังใจอีพ่อเพิ่นจักหน่อย
ผู้หลักผู้ใหญ่ทาง
จั่งซั่นล่ะ บ่มีหยังหลายเด้พี่น้อง ก็สิมาบอกเล่า 90 พี่น้องซื่อๆ ดอกมื้อนี้ ว่าพระเอกอ๊อฟสุรพลลาวป่วย เป็นอีหยังกะ เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
ค่ะ
คือพ่อใหญ่ผานนี่ล่ะ ช่วงนี้ระบาดหลายอีหลีพี่น้อง เออ บ่ว่าเด็กน้อย ผู้หลักผู้ใหญ่ คันไอไอโคกๆ เคกๆ นี่แม่นเบิด
แม่นบ่ สันไอบ่เท่าใด แต่ว่าสันวินหัวปวดหัวนี่คือว่าข่อยบ่สู้นำ
โอ้ หนักหนักเลย
วินหัวมืนตาบ่ขึ้น คือว่าบ้านหมุนนี่คือว่าเอาแล้ว บ่ไหวแล้ว
บ้านบ่หมุน
บ้านบ่หมุน
แต่ว่าหนักเลย
แนวใด
ปวดหัว
ปวดหัว
ปวดนี่ เขาข่อยอาการมาครบเลยคุณหมอบอก เออ ถือว่าเจ้านี่มาครบเลยพุ่นนะ
มาครบเลย
โอ้ ดีตัวนี้คุณหมอ
คือว่าบ่มีขาดตกบกพร่อง
บ่
มีอาการใดแน่
ปวดหัว
เออ
วิน
วิน
เออ เจ็บคอ
เจ็บคอ
ไอ
ไอ
สมูก
สมูก
เอ้ย น้ำมูก
น้ำมูก
เสลด
เสลด
เออ
หกแล้ว
ครบบ่คัน
หก
เออ ยังมาขึ้นมีไข้
มาเต็มคาราเบล
มันมักสิไข้กลางคืน
ไข้กลางคืน แต่ว่าโตบ่ฮ้อน ยามเว็นนี่โตบ่ฮ้อน
บ่ โตเย็นๆ โตเย็น ธรรมดา
ออกสิหนาวพุ้นละแม่นบ่
ออกสิหนาว
อ่ะ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพของเจ้าของนะพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คนนี่ล่ะ เพิ่นว่าเข้าสู่ฤดูหนาว มื้อนี้ทางบ้านของแอดมินน้อยคือว่าต้อนรับฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ มื้อเช้านี้ได้อาบน้ำอุ่นแล้วพ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ ลมพัดวีวีมาแล้ว แต่ว่าช่วงยามเว็นก็สิมีแดดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจหลังจากนี้วันที่ 24 ติ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิไปออนทัวร์ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้นละ ส่งกำลังใจขอให้ศิลปินสู่ผู้สู่คนเดินทางปลอดภัย รักษาดูแลสุขภาพของตัวเองพี่น้อง อากาศเปลี่ยนเนาะ
ครับ อ่ะ ฝากทิ้งท้ายจักหน่อยพี่น้อง อันแนวที่มันมากับหนาวกับลม
แนวใด
ระวังฟืนระวังไฟเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้อย่าให้สิได้ยินว่าไฟไหม้หั่นไหม้นี่เด้อ
โอ้ย
เออ อีหลี
ค่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ